ข้อที่ 8 นะครับ แนวข้อสอบเรขาคณิตวิเคราะห์นะฮะเขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุด 1 2 กับ 3 4 แล้ว สมการเส้นตรงที่เราจะหาเนี่ย ให้ขนานกับ เส้นตรงที่ผ่านจุด 2 อันหลัง มันเรียกยากอะ <laughs> งั้นครูก๊อบตั้งชื่อก่อนว่าให้ 1 2 เป็นจุด A 3 4 เป็นจุด B นะครับ แล้วก็จุด C กับจุด D นะเขาต้องการหาสมการเส้นตรงน้องๆครับ ถ้าเราจะสร้างสมการเส้นตรงสักอันหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง ตอบครูก๊อบได้ไหม ตอบในใจได้ไหม เราต้องรู้อะไรครับหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้ความชันใช่ไหมครับ สมการเส้นตรงเนี่ยเราจะต้องรู้ความชัน กับอีกอันหนึ่งก็คือจุดผ่านถูกปะเราจะต้องรู้ความชันกับจุดผ่าน ถ้าเรารู้2อันเนี้ยเราก็เอามาใส่สมการได้ใช่ไหม ทีนี้ จุดผ่านมันคืออะไร จุดผ่านก็คือจุดที่เขาบอกว่าผ่าน เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งนะเส้นตรงเส้นหนึ่งเส้นตรง AB เขาบอกว่าให้เราเนี่ย หาจุดกึ่งกลางของ AB ก่อน นะฮะ A มันคือจุด 1 2 B มันคือจุด x 3 y 4 ให้เราหาจุดกึ่งกลาง นะฮะ จุดกึ่งกลางนี้หาอย่างไรจำได้ไหมครับ จุดกึ่งกลางก็ ให้หาจากค่าเฉลี่ยของ x ก็คืออะไร x มันจะเท่ากับ เอา x กับ x บวกกัน นะครับ x 1บวก x 2ส่วน2นะได้2โอเคไหม แล้วก็ค่าเฉลี่ยของ y ก็คือเอา2บวกกับ4ส่วน2ก็จะได้3ถูกไหม เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางของเราจะมี x เป็น2 y เป็น3โอเคไหมฮะ นะฮะเราก็จะได้จุดกึ่งกลางสมมุติว่าจุดนี้เป็นจุด O แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าเป็นจุด M นะฮะ จุดกึ่งกลางของเราคือจุด M นะครับ x เป็น2 y เป็น3ทันไหม ตอนนี้เราก็จะได้จุดผ่านแล้วว่าจุดผ่านคือ x 2 y 3โอเคได้แล้วเนอะ ต่อมาเส้นตรงที่เราต้องการหามีความชันยังไงนะมีความชันยังไงก็ไปดูที่จุด CD CD มันเป็นยังไง แรกอันนี้ครูก๊อบสร้างใหม่เนาะสร้างเป็นจุด C กับจุด D นะ จุด C กับจุด D เอาละจุด C มันมีพิกัดเป็น x เป็น -5 y เป็น 4 จุด D มีพิกัดเป็น x -3 y 5 อันนี้ครูก๊อบวาดมั่วๆนะ ลักษณะของเส้นอาจจะไม่ได้เอียงประมาณนี้ แต่ว่าครูก๊อบ สร้างเอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วเราต้องการเส้นตรงที่ขนานนะเส้นที่ขนานกับอันนี้มันจะทำไม มันจะมีความชันเท่ากันนึกออกไหม สมมุติ CD เป็น M1 เนี่ย นะความชันที่เราต้องการก็จะเป็น M2 ความชันเท่ากัน ดังนั้นเราไม่ต้อง M1 M2 ก็ได้อะใช้ M เฉยๆ ถ้าเราจะหาความชันล่ะ ความชันหายังไง ก็ให้เอา y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1จำได้ไหมครับ ดังนั้น y 2ของเราให้เป็นจุด D ก็ได้ ให้เป็นเลข 5 ก็คือ 5 แล้วก็ลบ y 1คือ 4 อย่าสลับเลขนะ เดี๋ยวผิด แล้วก็ x 1ก็คือลบx 2ก็คือลบ3 x 1ก็คือลบด้วยลบ5นะครับ อย่าลืมลบซ้อนลบนะ เพราะฉะนั้นข้างบนมันจะเป็น1นะข้างล่างก็เป็น8ลบ3เหลือ เท่าไหร่นะ เอ้ยไม่ใช่5ลบ3เหลือ 2 เป็นบวก ใช่ป่ะ บวก5ลบ3เหลือ 2 ลองไปทดเลขเอานะ ดังนั้นน้องๆจะได้ความชันเป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็จุดผ่านก็คือ 2 3นะเราก็เอา 2 อันนี้เอาข้อมูล 2 อันนี้มาใช้ในการสร้างกราฟเส้นตรงอ่ะความชันคือเศษ1ส่วน2นะครับ ทันไหมครับ ปกติเนี่ยเราจะสร้างเส้นตรงเราจะต้องรู้ความชันกับจุดผ่านใช่ป่ะตอนนี้ข้อนี้เขาบอกจุดผ่านมาแบบนึงเขาบอกความชันมาแบบนึงซึ่งเส้นที่ได้มันก็อาจจะแบบ อาจจะอย่างนี้นะอาจจะผ่านจุด กึ่งกลางตรงนี้เป็นเส้นตรง L นะความชันเป็นเศษ1ส่วน2อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ อันนี้เรากลับมาทางซ้ายนะครับตรงนั้นกลับมาทางซ้ายเรามาสร้างสมการเส้นตรง โดยใช้สูตรว่าอะไรจำได้ไหม y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1ก็จำนะครับจำเนาะ y 1ของเราก็คือเลข3ใช่ไหมอันนี้คือ x 1 y 1นะจุดผ่านนะ y ลบ3เท่ากับ m x ลบ x 1อย่างนี้เนาะ โอเคนะฮะครูก๊อบก็ย้าย2มาคูณทางซ้ายนะหรือใครจะคิดว่าเอา2คูณตลอดก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็คูณ2ไง แค่นี้นะครับพอคูณปั๊บทางซ้ายทางขวามันก็จะตัดทางซ้ายก็คูณเข้าเป็น 2y ลบ6ทางขวาก็เหลือ x ลบ2เห็นไหม แล้วเราก็ย้ายให้มาข้างเดียวกันเนาะเทกระจาดมาเป็น x ลบ 2y มีลบ2อยู่เดิมแล้วย้าย6มาบวก โอเคไหมฮะ เขียนให้เอามาไว้ทางซ้ายดีกว่า เป็น x ลบ 2y ใช่ไหม6ลบ2ก็จะเหลือบวก 4 เท่ากับ 0 นี่คือสมการเส้นตรงนะครับ ที่มีความชัน1ส่วน2แล้วก็มีจุดผ่านคือ x 2 y 3กระบวนการคิดถามว่ามันยากไหมมันไม่ได้ยาก มันอาจจะเยอะ อย่างนี้ต้องเรียกว่าเยอะไม่ใช่ยากนะครับ พอได้ไหม ดังนั้นน้องๆต้องมีความรู้อะไร เรื่องนี้น้องๆต้องรู้อะไร ต้องรู้วิธีการหาจุดกึ่งกลางเนาะอันนี้คือการหาจุดกึ่งกลาง ซึ่งเป็นความรู้เก่า อีกอันนึงคือหาความชันน้องๆต้องรู้ แล้วก็สุดท้ายก็คือหาสมการเส้นตรงต้องจำสูตรนี้ให้ได้ โอเคไหมครับ เรียบร้อยนะ ลองฝึกทำเองดูนะครับ ถ้าใครทำได้อยู่แล้วก็ข้ามไปนะฮะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเพิ่งฟังแรกๆยังไม่ค่อยมั่นใจก็ทำไปด้วย ซ้อมทำไปด้วยทีละข้อ2ข้อเดี๋ยวก็เก่งเอง นะฮะ อย่าเพิ่งไปแบบโอ้โหอยากเก่งขั้นเทพขนาดนั้นใจเย็นๆเนาะ ถ้าใครที่มือใหม่ๆกำลังฝึกหัดค่อยๆทำไต่ระดับไปและพื้นฐานแน่นๆนะครับน้องๆ ตอนไปเรียนภาคตัดกรวยจะมันมากเลยนะตอนนี้เก็บพื้นฐานเนาะการสร้างเส้นตรง เส้นขนาน เส้นตั้งฉาก จุดกึ่งกลาง ระยะระหว่างจุด เอาให้แม่นๆแน่นๆนะครับ โอเคนะสำหรับข้อนี้ก็คงประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน ตัวอย่างถัดไปแนวข้อสอบถัดไปนะครับ ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ